สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ เช้านี้มีรถนะคะเข้ามาเพิ่มนะคะ เปิดตู้มาใหม่ๆเลยนะคะ ลงถึงอู่เรียบร้อยค่ะ มาเป็นชุดตัดนะคะ ติดเครื่องสองคันค่ะ อ่า สเปคคือหัวแคป เจ โอ เจ็ด อี ทั้งสองลำนะคะ ลูกค้า มาสภาพสวยเลย คันหนึ่งลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพาไปชมเนาะ ตอนนี้ก็จะรื้อประกอบเลยนะคะ เพราะว่าคัสซีปัดรอแล้วเตรียมขึ้นนะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะเป็น เจ็ด อี Cab นะคะ ประกอบคัสซีไทยแต่งจัดเต็มนะคะ ชอบแบบไหนมาเลือกได้ราคาพร้อมใช้งาน เริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท เป็นหัวแคป เจ็ด อี นะคะ ลูกค้า ก็จะรื้อเตรียมประกอบคัสซีเลยนะคะ ลูกค้า ช่างว่างงานค่ะ ตอนนี้สภาพหัวสวยเลย เป็นหัวส้มคาดดำนะคะ ลูกค้า ตามนี้นะคะ ก็มีปังตอซี่หน้ากระจังนะคะ กันชนนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูภายในกันเนาะ ภายในหัวคันนี้ ตัวต่อนะคะ ตัวต่อแคป ก็ติดรถมานะคะคันนี้ เดี๋ยวดูเช็คอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวตัวใหม่นะคะ เป็นคอนโซลสองฝั่งแบบนี้เลยที่ปิดเนาะ สภาพเก่าเก็บญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า เบาะไม่มีชำรุดเลย เป็นหัวแคปนะคะ ม่านติดตัวรถมาก็เดี๋ยวเราถอดหรือซักล้างให้นะคะ ตัวนี้เป็น เจ็ด อี นะคะ เจ โอ เจ็ด อี เจ โอ เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ แรงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็คัสซีเตรียมขึ้นแล้วค่ะลูกค้า คัสซีก็ความใหญ่นะคะ อยู่ประมาณ เก้า นิ้วนะคะ สวยๆเลยค่ะ เป็นคัสซีไทยนะคะ รอขึ้นโครงนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวช่างรื้อเราไปดู คันนั้นก่อนเนาะที่ลง ก่อนเพื่อนเลยนะคะ คันนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นหัวสี ขาวคาดฟ้านะคะ ลูกค้า มาคู่กันเลย อ่า สภาพหัวตามนี้เลยค่ะ ลูกค้า สวยๆเลย อันนี้คือคานหน้านะคะ ไปดูข้างหลัง อันนี้คือหลังหัวเก๋งค่ะ เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะคะ ลูกค้า สภาพเครื่องยนต์นะคะ แห้งสวยๆเลย อ่า บุกันความร้อนนะคะ เดี๋ยวพาดู ไม่มีชำรุดเลยนะคะ อ่ ตัวแป๊บยังดู สวยๆ ปั๊มน็อตเขียวๆ จากญี่ปุ่นนะคะ ดูภายในกันบ้างคันนี้เนาะ ภายในเก่าเก็บจากญี่ปุ่นค่ะลูกค้า คันนี้โอ้สภาพเบาะยังดูสวยเลยค่ะ ไม่มีชำรุดทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ขาดไม่อะไรเลย อ่ะ ข้างบนหัวเก๋งก็เหมือนกันค่ะ เป็นเก๊ะสองฝั่งนะคะ น่าจะเป็นหัวตัวใหม่ๆเนาะ เพราะว่าเป็นเก๊ะสองฝั่งตามนี้เลยทั้งสองลำนะคะ ลูกค้า สวยๆนะคะ ยังว่างยังโสดค่ะลูกค้า ถ้าท่านไหนอยากรับเป็น เจ็ด อี แคปนะคะ ราคาเบาๆไม่แพงก็แนะนำเป็นคัสซีไทยนะคะ ลูกค้า เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะคะ ชอบสีไหน สเปคไหน ชุดแต่งแบบไหนลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลงสดใหม่นะคะ สองลำนะคะ สวยๆเลือกมาให้สวยๆเลยค่ะ ลูกค้าแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ถ้าชอบถูกใจก็จับจองสั่งสเปคได้นะคะ ลงสดใหม่วันนี้สองลำค่ะ อ่าคันนั้นคันหนึ่งนะคะ ลูกค้า เตรียมประกอบเลยนะคะ เพราะว่าอ่าเป็นคัสซีไทยที่อู่ตอนนี้ยังไม่มีจอดโชว์ให้ลูกค้าเลย เพิ่งมีรถเข้ามาค่ะ สวยๆสภาพเครื่องนะคะ มาเยี่ยมชมมาดูตัวจริงรถตัวจริงกันได้ที่อู่หรรษานะคะ ลงสดใหม่ คันนี้ เป็นหัวส้มคาดดำ อันนี้คือถังน้ำมันนะคะ ที่มากับตัวรถ ลงมา จ้ะ ลุงเผาถ่ายอยู่ไหน เผาถ่ายไว้ เผาถ่ายเอาลงหรอบ่ อ่าเดี๋ยวไปดูเผาท้ายเนาะ เผาท้ายมาคู่ตัวกับตัวรถนะคะ เตรียมมาประกอบ อืมชุดตัดสองคันนะคะ เพลาท้ายก็จะเป็นสองลูกนี้นะคะ เตรียมประกอบค่ะลูกค้า มาเป็นสองเส้นนี้เลย ถังน้ำมันก็เป็นตัวนั้นนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ เตรียมประกอบนะคะ ใช้เวลาประกอบประมาณสามวันก็เป็นหัวลากคัสซีรอขึ้นกระบะได้นะคะ ถ้าท่านไหนได้ดูนะคะ อยากรับอ่าเป็น เจ็ด อี Cab นะคะ ราคาไม่สูงมากนักก็แนะนำเป็นสองคันนี้นะคะ ลูกค้าประกอบเป็นคัสซีไทยนะคะ สามารถไปจดทำทะเบียนที่จังหวัดลูกค้าได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ พร้อมทะเบียนพร้อมชุดแต่งถ้าชอบอ่าเป็นแบบนี้รุ่นนี้ก็แวะดูงานจริงได้ที่อู่หรรษานะคะ ลงใหม่สองลำชุดตัดแคป เจ็ด อี วันนี้ค่ะ แวะเข้ามาเจอเจอกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะอำเภอชุมพลบุรี ทางพาดตลาดปลานะคะ สี่แยกทางพาดมาทางอำเภอพยัคฆ์นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลกิโลเนาะ ลูกค้ามาไม่ถูกมาไม่ถึงนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ทุกๆท่านเนาะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ